สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอะไรดีนะครับผม 1234 นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวปลั๊กไฟนะครับแบรนด์ POWERCONNEX นะครับผมเป็นปลั๊กไฟแบรนด์ ที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กไฟตัวท็อปนะครับที่ร้านเอามาใช้นะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยนะ ปลั๊กไฟที่เราใช้ทั่วไปเห็นไหมครับปลั๊กไฟละลายนะครับ ฟิวส์ขาดง่ายนะครับผมพวกนี้นะครับมันไม่ได้กันเกี่ยวกับพวกไฟตกไฟกระชากนะครับ แล้วก็วัสดุพวกนี้ติดไฟนะครับ ผมไม่ได้มาตรฐานอาจจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเราคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับใครที่แบบมีคอมพิวเตอร์ gaming ราคาแพงๆนะใช้ปลั๊กไฟไม่มีคุณภาพนะครับอาจจะทำให้เครื่อง คอมพิวเตอร์ของเราเสียหายได้นะครับ ผมวันนี้นะครับผมก็ได้สั่งปลั๊กไฟนะครับ ผมแบรนด์ POWERCONNEX เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัว เล็กนะครับ เป็นปลั๊กไฟตัวเล็กที่ใช้งานทั่วไปนะครับ ผมราคา 1,400 กว่าบาทนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่บริษัทเพิ่งส่งมานะครับผม ขออนุญาตนะครับ แกะดูมันไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่คือปลั๊กไฟนะครับผมนะครับแบรนด์ POWERCONNEX นะครับ เป็น power bar นะครับผมนี่ครับอุปกรณ์อลูมิเนียมอลลอยนะครับ ป้องกันนะครับผมฟ้าผ่าไฟกระชากนะครับผม นี่นะครับขนาดนะครับผมตัวนี้ 16 แอมป์นะครับผมหรือ 3,680 วัตต์นะครับ นี่นะครับการใช้งานต่างๆนะฮะเขาก็จะมีสเปคบอกนะครับผมนี่ครับเหมาะกับใช้งานแบบไหนนะครับผมอุปกรณ์ใช้งานต่างๆ พวก gaming นะครับผมการ์ดจอการ์ด CPU ต่างๆนะครับ คุณภาพนะครับโครงสร้างวัสดุนะครับผมเนี่ยฮะอุปกรณ์นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกให้ชัดเจนนะครับผม นี่ฮะมีมอกนะครับถูกต้องนะครับผมเนี่ยแบรนด์ POWERCONNEX นะครับผม นี่นะครับมีแอด มีไลน์ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับรับประกันคุณภาพสูงสุด 5 ปีนะครับผม รับประกันเริ่มต้น 3 ปีนะครับขยายประกันเพิ่มอีก 2 ปีเมื่อลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับอันนี้ข้อดีนะครับก็คือปกติเราซื้อเนี่ยประกัน 3 ปีถ้าเราลงทะเบียนเพิ่มนะครับก็ได้อีก 2 ปีเป็น 5 ปีเลยนะครับผม นี่นะครับตัวอุปกรณ์นะครับผม เห็นไหมเขาก็จะมีรายละเอียดบอกที่ชัดเจนนะครับแข็งแรงทนทานวัสดุทำจากอลูมิเนียมนะครับผมนะครับมีหมายเลขมอกถูกต้องนะครับภายในนะเชื่อมต่อรับทั้งหมดนะครับจากแท่งทองแดงเชื่อม นะครับกันด้วยนะครับ อุปกรณ์นะครับเต้ารับทำจากวัสดุทองแดงเคลือบนะครับผม ระบบป้องกันนะครับ ไฟเกินนะครับความร้อนเกิดจากไฟไหม้นะครับ ผมป้องกัน สำหรับไฟกระชากนะครับ เกิดการฟ้าผ่านะครับ ผมไฟพวกฟ้าผ่าอะไรต่างๆนะป้องกันได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในราคาตัวนี้ 1,490 บาทนะครับผมมีขายตามร้านไอทีชั้นนำทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Advice JB Power Buy City Banana นะครับผมห้างร้านต่างๆนะครับผมเพราะว่านี้เป็นแบรนด์สินค้าที่เป็นแบรนด์ติดตลาดนะครับ แกะกระดูกันเลยนะครับ สายไฟนะครับผมเต้าเสียบคุณภาพดีนะครับผมเนี่ยเป็น3ขานะครับ สายไฟมีมอกนะครับ ถูกต้องมีเลขอะไรถูกต้องนะครับผม นี่คือปลั๊กไฟนะครับผม นี่นะครับ เป็นตัวเล็กนะครับผมวัสดุต้องบอกว่าแข็งแรงนะครับผม นี่นะครับ วัสดุไม่ติดไฟนะครับผมนะคุณภาพของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะลอง เสียบปลั๊กดูโดยปกติแล้วถ้าเราเสียบปลั๊กไฟเนี่ยมันจะรวมๆนั่นเพื่อน ผมบอกเลยเวลาใครใช้ปลั๊กเครื่องปริ้นนะครับหรือปลั๊กไฟที่มันเป็นสองขานะครับเวลาเสียบปลั๊กธรรมดานะครับ เนี่ยมันหลวมพอมันหลวมแบบนี้นะครับมันมีโอกาสทำให้เกิดไฟตกไฟกระชากได้นะครับหรือเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าลัดวงจรอุปกรณ์จ่ายไฟไม่ดีทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเราเสียหายได้เพราะปลั๊กมัน หลวมมันไม่แน่นนะครับเห็นไหมอาจจะทำให้เกิดปลั๊กเกิดความร้อนนะครับปลั๊กละลายนะครับผมเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับผมส่วนตัวของแบรนด์ POWERCONNEX นะครับผมเวลาเราเสียบนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ แน่นนะครับเนี่ย ปลั๊กไม่มีขยับนะครับผมแน่นนะครับแล้วก็ปลอดภัยแข็งแรงนะครับการจ่ายไฟนิ่งนะครับผมสายชาร์จโทรศัพท์นะครับ สายชาร์จพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับปลั๊กไฟจะไม่ร้อนนะครับจะไม่ค่อยมีความร้อนหรือจะไม่ค่อยเกิดความร้อนนะครับผม นี่นะครับเวลาเราเสียบพวกปลั๊กต่างๆนะครับแบบนี้นะมันจะแน่นนะครับผมพอแน่นปุ๊บเนี่ยมันทำให้ปลั๊กขยับไม่ได้ นะครับพอปลั๊กมันแน่นมันไม่ขยับนะครับการเกิดความร้อนก็ไม่มีนะครับผมแล้วก็การจ่ายไฟก็จะสม่ำเสมอนะครับที่สำคัญป้องกันพวกฟ้าผ่าไฟกระชากได้ดีนะครับผม นี่นะครับฝากไว้ด้วยครับผมนี่ครับแบรนด์ POWERCONNEX นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งนะครับผมแอดไลน์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็สามารถแอดเข้าไปสอบถามหรือสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะครับใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ